ยุคนี้ทำไมคุณถึงต้องทำคลิปสั้นทำเงินเป็นนะคะทุกคน ครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์มาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะ1ภาพเท่ากับ 10,000 ความหมาย และถ้าเกิดคุณทำวิดีโอคลิปวิดีโอที่เป็นงานขายเป็น1คลิปวิดีโอนะคะ เท่ากับเป็น 10,000 ภาพนั่นเอง ความหมายเนี่ยตีความแบบไม่รู้จบนะ มันเป็นการทำการตลาดที่ดีที่สุดนะ การตลาดแบบนี้เนี่ยเรียกว่าทำให้การขายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะทุกคน การทำคลิปวิดีโอคุณภาพตัวหนึ่งออกมานะ เวลาเราปล่อยไปในตลาดออนไลน์นะ ในระบบแพลตฟอร์มใดๆก็ตามนะคะ ถึงเวลาเนี่ยคลิปนี้นะ มันเป็นคอนเทนต์นะ มันเป็นการที่เราสร้างคอนเทนต์ สร้างออกไปให้ตรงกับความต้องการ กับตัวสินค้าที่เรากำลังขายอยู่ หรือว่าตรงกับความต้องการที่เราต้องการลูกค้าแบบไหน ฐานลูกค้าเป็นยังไงเนี่ย เราให้คอนเทนต์ตัวนี้ที่เราทำเนี่ยไปกวาดลูกค้ากลับมาหาเราให้หมดเลยค่ะทุกคน มันหมดยุคแล้วนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะต้องมีการแจกใบปลิวนะคะ แจกใบปลิว ติดป้ายข้างทาง ลงเว็บไซต์หรืออะไรก็ตาม แต่มันไม่น่าสนใจ คุณลองดูสิคะว่าเวลามีคนที่ แจกใบปลิวอ่ะ เวลาลูกค้าได้รับก็ขยำทิ้ง เพราะอะไรคะ เพราะมันไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้านั่นเอง การที่เราต้องทำคลิปสั้นทำเงินให้เป็นเนี่ย หรือเราทำคลิปวิดีโอเนี่ยสร้างคอนเทนต์ออกมาสักตัวหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเราต้องการใช้วิดีโอตัวนี้ให้เกิดคุณค่าและประโยชน์สูงสุดก็คือ เราต้องการเอาวิดีโอตัวนี้ไปดึงดูดเข้ามา ไปดึงดูดลูกค้าฐานลูกค้าของเราเข้ามา คนไหนที่ไม่ใช่นะ เขาจะไม่วิ่งไป วิดีโอตัวนี้ต้องสื่อไปในความหมายแบบนั้นเลยนะ แล้วในขณะที่วิดีโอวิ่งไปวิดีโอทำงานวิดีโอทำเงินให้เราอยู่นั้นนะ วิดีโอตัวนี้ไม่รู้จบ ยันลูกยันหลานไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม เขาก็ยังทำหน้าที่ขายอยู่ เป็นเซลแมนให้คุณตลอดเวลานะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่แบบว่าดีที่สุดตั้งแต่เคยเกิดมาเลยก็ว่าได้ เพราะว่ายุคอื่นๆเนี่ยเวลาเราทำเงินนะ เราจะต้อง ทำงานรูปแบบอื่นมันยากกว่าทุกคน แต่ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจวิธีการสร้างคอนเทนต์และใช้คอนเทนต์ดึงดูดคนเข้ามานะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเพื่อนๆนะในช่องฟ้าหรือในแพลตฟอร์มใดๆก็ตามนะ ถ้าคุณเป็นคนแบบไหนคุณก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาด้วย ถ้างานที่ผลงานของคุณนะที่คุณนำเสนอสื่อออกไปนะ ก็จะดึงดูดลูกค้ากลุ่มนั้นเข้ามาให้คุณเช่นเดียวกัน ไม่แปลกใจเลยอย่างเช่นครูแองจี้เนี่ยทำคลิปออกมาแนวไหนนะคะครูก็จะได้ลูกค้าแล้วก็ได้คนที่เป็นสไตล์เดียวกันกับครูเนี่ยเข้ามา ครูก็จะได้นักธุรกิจเข้ามา ครูก็จะได้เจ้าของกิจการ เจ้าของแบรนด์ให้ความสนใจในตัวของสินค้าของครู แล้วก็ ให้ความสนใจในตัวของครูแองจี้เวลาที่คลิปครูแองจี้พูดออกไป โดยที่ครูแองจี้พูดแค่ครั้งเดียว แต่คลิปนั้นเป็นคลิปทำเงินนะคะ คลิปทำเงินเป็นเซลแมนให้เราปีการขายให้เรา เรียกว่าประหยัดเราไม่ต้องไปจ้างพนักงานแบบ 10-20 คนเลย ตอนนี้ยุคนี้นะคุณต้องเรียนในการทำคลิปสั้นทำเงินเลยค่ะ และตอนนี้นะ คลิปครูแองจี้นะคะ มีจำนวนมากนะคะ ให้คุณไปศึกษาวิธีการทำเงินบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจที่อยากจะพัฒนาตนเองในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะ ตอนนี้ครูแองจี้ก็จะมีคอร์สออนไลน์นะคะ ในการสร้างคอนเทนต์ให้เก่งนะคะ ก็อยากสร้างคอนเทนต์เก่งนะคะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ให้คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ทำเงินกวาดลูกค้าเข้ามาหาคุณ ดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาคุณ อย่าออกไปวิ่งไล่ล่าลูกค้าหรือไปตามลูกค้าให้เหนื่อย เพราะยุคนี้ใครที่ไม่ใช่ให้เอาไป แต่ใครที่ใช่ที่เกี่ยวกับสินค้าของเรา หรือว่าเกี่ยวกับ ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ผลงานผลิตภัณฑ์สินค้าของเราเนี่ยให้ดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามา คุณเป็นคนแบบไหนก็จะดึงดูดคนแบบนั้นมาด้วยนะคะ คุณก็จะได้คนที่สไตล์เดียวกันมาร่วมงานกันนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็ให้มาเจอกันที่คอร์ส Content for Pro Max นะคะ คอร์สนี้ไม่เคยล้าหลังเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการอัปเดตใหม่นะของเรื่องราวของปี 2566 นะคะ ซึ่งจะสอนให้ทุกคนนะทำคอนเทนต์ได้แบบว่าเก่งมากๆ แล้วก็มีวิธีการแบบขายเหมือนไม่ต้องขายค่ะทุกคน และจะไม่จำเจนะเหมือนที่อื่นแน่นอนครูรับประกันเลยนะคะ เพราะครูมั่นใจว่าครูเป็นที่หนึ่งในการสร้างคอนเทนต์หรือครูก็เป็นที่หนึ่งในการทำราชาคอนเทนต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเรียนรู้วิธีการทำ YouTube นะทำยังไงให้มียอดวิวสูงๆนะคะ คลิปของครูแองจี้นะครูแองจี้มีคลิปเยอะนะคะ แต่ก็จะมีคลิปบางคลิปของครูนะที่ไปแตะเป็นคลิปไวรัลนะคะทุกคนยอดวิว 100,000 วิวนะคะ อันนี้ครูก็ยังไม่ได้คุยในเรื่องของการขอบคุณทุกๆท่านนะที่เข้ามาติดตามกันเลยนะคะ ก็ได้ผลเป็นที่ดีมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะครูแองจี้มีคอร์สใหม่ที่ชื่อ KOL ออนไลน์ปีนี้100 ล้านนะคะ ใครที่กำลังทำเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าไม่ว่าธุรกิจใดๆก็ตาม ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ KOL คืออะไรคะ KOL ก็คือการที่ผนวกนะระหว่างการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ รวมทั้งการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยทำยังไงให้แบบสินค้าคุณเนี่ย ยั่งยืนมั่งคั่งอยู่ในประเทศไทยเรานะคะ แล้วสามารถส่งออกขายนอกประเทศได้ด้วยวิธีการต่างๆนั้น จะอยู่ในแนวความคิดและปฏิบัติการจริงรวมทั้งการทำเวิร์กช็อป KOL ออนไลน์ปีนี้100 ล้านนะคะครูจะสอนวิธีการให้แบบง่ายๆที่สุดนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนในการตลาดคุณไม่ต้องไปต่อคิวเรียนการตลาดที่ต่างประเทศอีกแล้ว เพราะว่าครูแองจี้ search ข้อมูลมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะ รวมแล้วเนี่ยเป็นงานหัวกะทิของต่างประเทศทั้งนั้นเลยที่เขาจะทำยังไงให้คอนเทนต์มีคุณภาพ และเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ปีนี้วัดผลกันที่ปีนี้เลยค่ะ ปีนี้100 ล้าน ให้มาเจอกันที่ KOL ออนไลน์ปีนี้100 ล้านค่ะ ตอนนี้มีราคา Early Bird ด้วยนะคะ ยังไงทักแชทเข้ามาหาครูแองจี้ได้เลยค่ะ ทางเรามีทีมงานแอดมินนะคะ คอยตอบคำถามให้กับทุกๆท่านอยู่ค่ะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าราคาขึ้นทุกวันนะคะ ก็คือครูแองจี้นะ ใครที่เป็นลูกศิษย์ของครูแองจี้จะรู้ดีเลยว่า ครูแองจี้จะมีเวลาของ Early Bird จริงๆนะคะ ให้เข้ามาในช่วงของ Early Bird ก็จะได้ราคาพิเศษ หลังจากนั้นก็จะเป็นราคาปกติแล้วนะคะทุกคน แล้วเรามาร่วมทำเวิร์กช็อปด้วยกันเป็นงานจริงเลยค่ะ ที่ครูแองจี้จะพาทำแบบจริงๆ real ๆทั้งหมดเลยค่ะ